สวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีนะครับผมผมภูมิดีเดย์แล้วก็วันนี้จับคู่กับบอสดีเดย์ครับ
อ่า ครับผมผมอยู่หลังกล้องนะครับวันนี้
เดี๋ยว ใช่บอสดีเดย์อยู่หลังกล้องนะฮะเพราะว่า เอ่อ ไม่พร้อมที่จะออกหน้ากล้องนะครับ
ครับ ตอนนี้อยู่ในช่วง
ช่วง
รถดีเดย์
รถดีเดย์ เม่โพถึงรถดีเดย์ใช่ป่ะ
อ่า
อ่าผมมีการ ลงคลิป
ครับ
คลิปกระบะตอนเดียวไป
อ่า
และเป็นตัวคอกเพลาลอย
อ๋อ
ลูกค้าถามเยอะมาก
ถามเยอะมาก
ถามเยอะมาก
เดี๋ยวมาโชว์ให้ดูมีสองคัน
ใช่
เดี๋ยวมาโชว์ให้ดูว่าคันที่ลูกค้าถามมาเยอะเนี่ยมาดูรายละเอียดกันได้เลยวันนี้
ใช่
ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ครับผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผมแต่ว่าบอกก่อนว่าอาจจะแบบไม่ได้เห็นด้านหน้าอะไรเยอะเพราะว่ามันออกฝนไง
ครับ ใช่ใช่มันมีฝน
มันถ่ายไม่ได้เดี๋ยวจะให้ถ่ายให้ดูด้านหลังด้านข้างอะไรเงี้ยเนาะแต่ด้านหน้านี่อาจจะอาจจะเห็นไม่ชัดเพราะว่าฝนตกครับตอนนี้
ใช่ ถูกต้อง ครับผมใครที่อยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมอย่างละเอียดเนี่ย
ครับ
ก็สามารถ add ไลน์มาก่อนได้ที่ S I R O A D D D A Y ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างอ่า
หรือ หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์โดยตรงนะครับผมที่เบอร์
ครับ
ศูนย์ หก สาม สอง เก้า แปด ศูนย์ สี่ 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 ครับผมใครฟังไม่ทันนะฮะทางช่องทางไลน์แล้วก็ช่องทางการเบอร์ติดต่อเนี่ย
ถูกต้อง อยู่ด้านล่าง
อยู่ที่คลิปเหลืองด้านล่าง
ครับผมแล้วก็
ที่เราได้ทำการลงไว้ให้
รีวิวโดยละเอียดจะอยู่ใน YouTube อ่าใครอยากดูก็
ใช่
search คำเดียวว่ารถดีเดย์
รถดีเดย์
แค่นั้นนะเจอเลย
อย่าพิมพ์ว่าดีเดย์อย่างเดียวนะ
ดีเดย์อย่างเดียวไม่ได้
ไม่งั้นมันจะไปขึ้นรูปทหารยิงกัน
อย่างอื่น
ใช่
<laughs> เป็นหนังเป็นหนัง
เป็นหนังครับผม
เรามีสองคันก็จริงแต่เราเดี๋ยวผมมีแถมให้หนึ่งหนึ่งคันคันนี้
มีแถมให้ด้วย
คันนี้ราคาถูกเป็นเพลาลอยเหมือนกันนี่นี่นี่
เป็นเพลาลอยราคาถูกนั่นเอง
เพลาลอยเหมือนกันเดี๋ยวมาดูคันที่จัดเต็มก่อนดีกว่าก็ ก่อนอื่นก็ฝากทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนด้วย วันนี้ก็โปรหนักจริงๆนะโปรดีปีใหม่
เอาคันไฮไลท์เราก่อนแล้วกัน คันที่มีคนถามเยอะนะครับผมคันนี้เลยเพราะว่า
คันที่
ผมและทีมงานได้ทำการ ลงคลิปโฆษณาไปนะครับผมว่ารถคันนี้
ครับ
มีดียังไงนะ
อ่า
แล้วคนถามเยอะมากเพราะฉะนั้นวันนี้จะมาบอกกัน
ถูกต้อง ครับ
อย่างแรกเลยครับผมคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
คันนี้ราคาเบาๆ
อ่า
หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับผมบางท่านบอกโอ้โห แต่ครับผมอย่าเพิ่งโอ้โหนะฮะผมมีอะไรจะบอกครับผม
บอกเขาไป บอกเขาไป
คันนี้ไม่ใช่เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ครับ
อ๋อเห็นหน้าอย่างนี้นะ
เป็นรถคอกนะฮะคอกเพลาลอย ด้านหน้าด้านหน้าเท่ๆครับผมหน้านี้เป็นโฉม หนึ่งจุดเก้า แหละแต่ว่าเครื่องไม่ใช่
ใช่
หนึ่งจุดเก้า ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
คันนี้ได้มานะครับผมขนาดเครื่องเต็มอัตราศึก
สามพัน
สามพัน และไม่ใช่ สามพัน ธรรมดาครับผมเป็นสามพัน
ครับ
ที่พัฒนาให้ประหยัดน้ำมันแล้ว เราเรียกเครื่องตัวนี้ว่า สามพัน Blue Power
อ่า
อ่า
เป็น วี จี เอส Turbo
วี จี เอส Turbo ด้วยนะครั่บผมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช
บอกเลยว่าเต็มประสิทธิภาพประหยัดน้ำมัน
ใช่
และบรรทุกหนักได้
แล้วข้อเพลาลอยเนี่ยมันต้องบรรทุกหนักถูกไหม
ใช่ครับ
สี่ห้าตันคันนี้สบายเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยมีเทอร์โบเป็นเทอร์โบไฟฟ้าเนี่ยให้พลังแรงม้าสูงสุดเลยนะ
สบาย ครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบ พี เอส เลยหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าเลยเพื่อน
หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับผม
อืม
เครื่อง สามพัน วี จี เอส Turbo คันนี้ ให้แรงม้าถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับผมในเมื่อเครื่องแรงแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่
เราก็ต้องมีช่วงล่างที่ดี
ที่ดี
ครับผม
ก็จะจัดยางใหม่ให้เลยทั้งสี่เส้น
ยางใหม่แม็กใหม่ครับผม น็อตสีม่วงดูดีมีเสน่ห์แน่นอน
สวยนะ แล้วดูมีปลอกกันสั่นให้ด้วยเราใส่ใจไหม
ใส่ใจครับผม
นี่นี่นี่ตัวปลอกกันสั่นนี่ฮะไอเงาเงาเป็นเนียมตรงเนี้ย
อ่า เรียกว่าปลอกกันสั่นนะ
แล้วก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้เรียบร้อย
เรียบร้อยครับผม
น็อตใหม่ๆล้อก็ใหม่
น็อตใหม่ ล้อก็ใหม่ แล้วยางอ่ะ
ใช่ ยางก็ใหม่ไว้ใจได้เลยไว้ใจได้เลย
ยางก็ใหม่ ใหม่ขนาดไหนครับยางมาดูกันครับ
ใหม่นี่นี่ใหม่ขนาดนี้ฮะปีอยู่นี่ฮะ
ปีอะไรครับ
ยี่สิบสอง
ปียี่สิบสองแล้วปีนี้ปีอะไร
เห็นไหมฮะ ก็ปียี่สิบสองไง
ก็คือรถเอ่อยางยางปีเดียวนี้ ปีนี้เลย
ใช่
นี่ครับผมขนอุยนะครับ ขนอุยยังไม่มีหลุดครับนี่ขนอุยยังอยู่แล้วก็ที่มากไปกว่านั้นครับ
ขนอุย ขนอุย
สะพานยาง
อ่า
เนี่ย
นี่เป็นเป็นขี้ยางที่จากโรงงานถ้ารถถ้ารถวิ่งใช้งานมาอย่างเงี้ยมันต้องหายพวกเล็กๆตรงนี้
ใช่แล้ว ถูกต้อง และหลายคนบอกอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ยางใหม่ก็จริงโอเคผมเชื่อ
จัดไป
พี่เอายางจีนเอายางไร้คุณภาพมาหรือเปล่า
อ่า
ไม่ใช่ครับผมเพราะอะไรฮะนี่ฮะ
ใช่
เรามีโลโก้ตัวนี้ครับ
นี่
มอก เห็นไหมฮะมอก มีเลขมอกถูกต้องนะครับผม
เอาไปตรวจเช็คได้เลย
มันบ่งบอกมันบ่งบอกเรื่องอะไรรู้ป่ะ
คุณภาพไง
ผ่านมาตรฐาน
อ่า
อ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มอกคือสัญลักษณ์ของมาตรฐานนะครับผมถ้าไม่ผ่านจะขอมอกไม่ได้
ใช่
เพราะฉะนั้นยางตัวนี้ครับผมไม่ต้องสงสัยเรื่องคุณภาพเลย
อืม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเครื่องเอ่อที่เป็นของใช้อ่ะ
นะครับ ครับ
จะมีโลโก้มอกติดอยู่ถ้าได้คุณภาพนะครับ
ถูกต้อง ใช่เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเป็นยางปลอมยางเถื่อนนะครับผมมันเป็นยางที่มีมอกถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
ยางปีนี้เลยแล้วก็เอางี้ดีกว่าใหม่หมดอะครับใหม่หมดล้อยางแม็กใหม่หมดครับผม
ไม่หมดอ่ะ ใช่ ก็เป็นสีเดิมๆเป็นคลีนแบบนี้
ใช่แล้วครับผม
อึ๊บนี่
นี่อันนี้เป็นช่วงล่างนะครับ
ให้ดูโชค เป็นไงฮะ
เป็นไงบ้างครับช่วงล่าง
ของจริงไม่ติงนัง
ไม่ติงนังนะครับผม
แล้วดูแล้วดูนี่ฮะยางอะไหล่เป็นกระทะผ่าด้วย
อะไรครับ
อ่า
อ๋อคือเหมาะเลย
ก็คือบรรทุกเลยดีๆนี่เอง
ก็คือเอางี้ดีกว่าถ้าล้อหน้าแตกเนี่ยซึ่งโอกาสแตกมันน้อยไง
น้อย
และล้อหลังมันต้องรับบทบาทในการรับน้ำหนักเยอะเพราะฉะนั้นเราแถมอะไหล่ยางอะไหล่ให้เป็นของกระทะผ่าไปเลยนะครับผม
นี่ไง นี่ไง ใช่ จัดไป
โอ้ยกระทะผ่านี่ก็แพงนะแพงกว่ากระทะธรรมดา
สวยๆถูกต้อง ก็จบอะนะ
มันเป็นเหล็กเหล็กเป็นดุ้นเดียวกันไง
ก็จบ สวยนะ
สวยครับผม
ฝนตกแล้วก็แดดออกแล้ว
คันนี้ สามพัน Blue Power เป็นรถปีอะไรอะบอส
คันนี้ปีสิบเก้า
ปีสิบเก้า
ถูกต้อง
ถึงว่ารถปีใหม่ๆเลยนี่เองนะครับผม
ใช่ถูกต้อง
นะ
ครับผม
แต่ก็คือโดยรวมแล้วผมลอง test แล้วมันก็ไม่ได้ขับแย่นะคือมันขับดีนะคันนี้
ขับดีนะคันนี้ตึงนะภูมิ
รถรถรถเราคัดมาคัดมา
วันนั้นที่เราไปถ่ายรูปอ่ะ
อ่ะ
มันตึงอยู่นะ
ตึง ก็อย่างที่บอกอะรถดีเดย์ก็มีจุดจุดตรวจสอบ ยี่สิบ จุดอะ
ถูกต้องฮะ
ว่ามีอะไรบ้างนะผมผ่านไหมเนาะ ถ้าไม่ผ่านเนี่ยไม่ขายแน่นอนครับผมบอกเลย แข็งแรงทนทาน เอางี้ดีกว่า สภาพมันดีขนาดไหนอะสภาพดีขนาดไหน ดูแม็กไลเนอร์ครับ
แม่เนื้อเดิมนะ
เป็นของเดิมครับผมโตต้านะครับ
อันนี้ฝุ่นนะที่เห็น <laughs> ฝุ่น
ฝุ่นไอ้ที่เห็นขาวๆเลยฝุ่น
ฝุ่น
ก็คือขนาดแม็กเอางี้ดีกว่า ถ้ามันรถมันช้ำมานะ สมมตินะ
ใช่
ถ้ารถช้ำมานะแม็กไลเนอร์มันไม่ใช่ของโตต้าเดิมหรอกเนาะ
ใช่ครับ มันมันดูได้ง่ายสังเกตได้ง่ายเนาะเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่อง
ใช่
basic เราก็แต่เผื่อใครยังไม่รู้
ใช่ก็บอกกัน
เราคัดรถมาแบบนี้นะครับรถทุกคันขับเข้ามาไม่มีลากไม่มีขึ้นสไลด์
ใช่ ใช่
ไม่มีครับผมการันตีได้เลยเพราะว่าผมเป็นคนไปขับนี่เดี๋ยวบ่ายนี้เดี๋ยวจะไปเอาอีกแล้ว
ใช่
แล้วบอกเลยว่าเป็นรถหลุด
เอ๊
หลุดป้ายแดงมา
รถหลุดนะ
เดี๋ยวติดตามมาแล้วกัน
ติดตามเอา
โอเค วันนี้ก็ฝากร้านไว้หน่อยนะครับอยู่ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรีนะครับรถดีเดย์
ครับ อยู่ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรีครับผม รถดีเดย์
ใครสนใจก็นี่ฮะตามนี้เลย นี่โทรมาเลย
โทรมาครับ ศูนย์หกสาม สองเก้าแปด ศูนย์สี่สี่สี่ นะครับ
ครับ
หรือ add ไลน์มาเลยครับผม at sign ก่อนนะ มี at ก่อนแล้วก็
ใช่
R O A D D D A Y ครับผม D สามตัวนะครับ
ต้อง ครับ ประมาณนี้เนาะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับจะได้พลาดรถดีๆ
ครับ
โปรสวยๆเด็ดๆแบบนี้เดี๋ยวโปรดีปีใหม่เรารับประกันว่าเด็ดแน่นอนเนี่ยมันตอนนี้มันก็เด็ดพอแล้วนะ
เด็ด เด็ดแล้ว
ทั้งช่วยดาวช่วยผ่อนลูกค้าออกรถง่ายขึ้นใช้เงินน้อยลงแล้วก็ผ่อนถูกลง
อ่า ถูกต้อง
ช่วยลูกค้าทุกทางนะครับผมจัดไปฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
อ้อมอกอ้อมใจ
มิตรรักแฟนเพลง
อ่า
มิตรรักแฟนเพจ
นึกถึงรถมือสองครับผม นึกถึงรถดีเดย์นะครับ
ครับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ